โอ้สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำฝนดาวตกกัน ซึ่งผมได้ทดลองทำไปแล้วอือฮะ โอเค เราจะใช้วงกลม แล้วก็ใช้สามเหลี่ยม เห็นจุดกึ่งกลางวงกลมไหมครับ
I'm just sitting
ลาก ลากขึ้นมาเลย ปึ๊บ แบบนี้ จากนั้นกด Control ลากออกมา กด Shift ลากลงไป แบบนี้ ปึ๊บ ก็จะกลายเป็นดาวตก แล้วจากนั้นกดทั้งสองไปที่เชื่อม มันก็จะกลายเป็นแบบนี้
We can sit
โอเค แล้วก็เอียงมันนิดนึง จากนั้นให้เราไปที่เติมไล่ระดับ ให้เป็นเติมแบบสองอัน แบบนี้ ผมจะเลือกเป็นดาวตกสีแดง นะครับ แล้วก็มีอันนึงที่ต้องมีความโปร่งใส โอเค แต่ก็อย่างนั้นแหละเนาะ
Bird on a tree.
เอาล่ะ มีความโปร่งใส
I'm just sitting here.
นะครับ ให้เลือกเป็นเชิงเส้นก่อน โอเค มีความโปร่งใส อ่ะฮะ มันจะติดอยู่ตรงที่ว่ามันต้องโปร่งใสตรงหางนะครับ เพราะงั้นก็ไปเลือกที่
The world seems
ให้เลือกที่คำว่าแนวขึ้น แบบนี้
We can sit
สิ่งที่โปร่งใสคือหางมัน เห็นไหม โอเค เราก็จะได้ดาวตกสวยๆแบบนี้ แต่ว่าเราจะมาทำให้มันสวยขึ้น ด้วยการขยายรูป powerpoint แล้วใส่จุดตรงนี้ลงไปแบบนี้ ค่อยๆ ขยับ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  เรียบร้อย
I'm just sitting
จากนั้นให้ใส่สีขาวสำหรับจุดนี้
I got
แล้วอ่อนลงมาอีก
It's clear to see.
จากนั้นให้ใส่สีที่เข้มกว่าสีแดง
From up here,
โอเค แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นสีขาวนะ
the world seems small.
เอาล่ะ โอเค
We can sit
อย่าลืมจัดกลุ่มด้วย การจัดกลุ่มจะทำให้สวยขึ้นมาก และก็โยกย้ายสะดวกด้วย โอเค จากนั้นให้ย่อสไลด์ เมื่อกี้ขยายแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็ย่อเนาะ โอเค จากนั้นให้เราไปเลือกที่เอฟเฟกต์ของเส้น ซึ่งอยู่ในเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ลากเส้นว่าให้ดาวตกตกลงมาแบบไหน ให้เอามาประกบกันแบบนี้ก่อน จากนั้นก็ลากเส้นลงมาเลย ประกบ ลาก ไหนดูซิตกลงมาแบบนี้ แล้วก็หยุดตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมให้ดาวตกพ้นตรงส่วนสไลด์ด้วยนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะไม่ได้นะครับ โอเค จากนั้นให้เรา Copy ดาวตกหลายๆอัน ด้วยการกด Ctrl นะ ครับ ค่อยๆกด อยากให้ดาวตกมันอยู่ตรงไหนก็กดตรงนั้นเลย อ่าฮะ แบบนี้ โอเค ตรงนี้ด้วย เอาล่ะ จากนั้นให้เราลากไปจนสุดสไลด์ ลากเอียงไปมาบ้างได้นะครับ เพราะดาวตกเอียงไม่เท่ากัน
I'm just sitting here.
โอเค จากนั้นก็ลากให้มันเอียงแบบนี้ แล้วก็แบบนี้
It's clear to see.
โอเค เอียงลงมาอีกนิด
From up here,
แล้วก็อีกนิด แบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เลือกดาวตกทั้งหมดเลย แล้วก็คลิกที่พร้อมก่อนหน้านี้ มันจะตกลงมาพร้อมกันแบบนี้ อือฮะ โอเค เอาล่ะ อย่าลืมลากให้สุดจนถึงหางมันด้วยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด โอเค สุดไปจนถึงหาง สุดไปจนถึงหางแบบนี้ โอเคนะครับ แล้วจากนั้นสุด ลากให้สุดเลย ลากให้สุด ลากให้สุด แล้วก็ลากให้สุด ปุ๊บ เรามาดูที่การแสดงตัวอย่างเพื่อให้ดูดี เอาล่ะ เรียบร้อย โอเค แต่ว่าผมไม่อยากให้เป็นดาวตกแค่สีเดียวนะครับ ก็ลองใช้แต่ละสีดูได้เลย แค่เติมสีเหลืองลงไป แล้วทำให้ใสตรงนี้เท่านั้นเรียบร้อยก็จะเปลี่ยนสีดาวตกได้แล้ว เอาล่ะ มาลุยกันเลย ผมจะใช้สีส้มสำหรับตรงนี้ แบบนี้ เออฮะ โอเค รู้สึกจะผิด เอาล่ะ ถูกต้องแล้ว โอเค
Sitting here.
แล้วก็ตรงนี้ ผมจะเติมเป็นสีออกฟ้าแบบนี้
It's clear to see.
สามารถเติมแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ
From up here,
โอเค โอเค ผมจะใช้สีม่วงสำหรับอันนี้ อ่าฮะ ผมมีสีม่วงที่เลือกเอาไว้อยู่แล้ว เอาล่ะ แบบนี้เลย อ่าฮะ โอเค เรียบร้อย มันจะต้องเป็น อ่าฮะ ฝนดาวตกสายรุ้งแน่ครับ โอเค เรียบร้อย แบบนี้ทำให้ใส ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนนะครับ อันนี้เอาเป็นเหลืองเข้ม แบบนี้
I'm just sitting here.
เรียบร้อย โอเค
I got time.
จากนั้นตรงนี้เอาเป็นสีน้ำเงิน
It's clear to see.
ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ
From up
อ้าว โอเคฮะ เอาละ ความโปร่งใส ปึ๊บ แบบนี้ รู้สึกว่าสีขาวจะขาดไม่ได้เลย
together.
เพราะสีขาวเป็นตัวเน้นความสว่างให้รูป เรียบร้อย และตรงนี้ก็คงจะไม่ต้องเป็นสีฉูดฉาดอะไรมากมากเท่าไหร่ ผมจะใช้เป็นสีออกเขียวมิ้นท์
Like a bird on a tree.
อ่าฮะ ออกเขียวผสมเหลืองแบบนี้นั่นแหละ โอเค
I'm just sitting here.
ก็ นะ โอเค เอาให้มีความโปร่งใส เรียบร้อย มันก็จะกลายเป็นฝนดาวตกที่สวยแบบนี้ ฟึบ แต่มันตกพร้อมๆกันเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขทีหลัง โอเค เรามาที่บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหว อ่าฮะ เราคลิกตรงนี้ แล้วเริ่มปรับว่าให้มันตกช้าตกนานแค่ไหน โอเค ปรับแบบสุ่มๆไปก็ได้นะครับ
Like a bird on a tree.
เฮ้ย เอาละ อือฮะ ปรับแบบนี้เรียบร้อยเลย
I'm just sitting here.
ก็คงจะปึ๊บ แบบนี้ ปรับ อ้อ สอง วินาทีด้วย
I got
อันนี้ โอเค ปรับตรงนี้ให้กลายเป็น โอเค มันก็จะปรับแบบนี้ แบบนี้มันก็ตกไม่พร้อมกันแล้ว มันก็จะเริ่มสวยขึ้น แต่มันก็ยังไม่ถึงที่สุด ให้เราเลือกที่ฝนดาวตกทั้งหมดด้วยการกด Ctrl นะครับ
It's so beautiful.
เลือกให้หมดเลย ปึ๊บ แบบนี้ ไปที่ลูกศรเล็กๆตรงนี้ ทำซ้ำ จนกระทั่งสิ้นสุดสไลด์ ไปที่การกำหนดเวลาแบบนี้ อ้อ จริงด้วย มันจะต้องขึ้นว่าลงแบบนี้ตรงหัวมุมนะครับ ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าต้องทำผิดแน่ๆเลย
I got time.
โอเค คำสั่งการทำจนกระทั่งสิ้นสุดสไลด์ มีไว้สำหรับการให้ทำจนกระทั่งสิ้นสุดสไลด์ไปเลย ก็คือให้มันตกไปเรื่อยๆแบบนั้น ไม่ต้องไปกดอะไรมัน
We can sit
โอเค ตอนนี้ผมกำลังตกแต่งอยู่ เอาล่ะ
It's so beautiful.
โอเค จากนั้นเติมไล่ระดับ โอ้ เออฮะ อันนี้ผมจะใช้เป็นเชิงรัศมีนะครับ โดยให้มีแบบนี้ แล้วก็มีแสงสว่างให้เป็นสีเหลืองตรงนี้ด้วย แต่ว่าแสงสว่างนี้ไม่ต้องเยอะมาก เอาล่ะ ผมจะใช้เป็นแบบนี้ ก็แล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อย
It's clear to see.
อ่าฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้
From up
โอเค โอเค งั้นมาดูผลลัพธ์กันเลย
We can sit together.
ชอบหรือเปล่าครับ วันนี้เราทำฝนดาวตกในโปรแกรม powerpoint กัน สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
Like a bird on a tree. I'm just sitting.